สวัสดีครับสวนผักชายาคะน้าเม็กซิโกไลน์ศูนย์แปดสาม สามศูนย์สอง ห้าหกเจ็ดสี่วันนี้ลูกค้านะครับเขา เขาอยากจะได้แบบโตไวนี่ก็แบบยอดอย่างนี้เลยไปเสียบเลยแล้วก็เด็ดยอด อ่อนๆรับประทานได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือ นะครับ แบบยอดโตไวเลยนะครับเลี้ยงยอดมาให้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็ จะส่งไปให้นี่นะฮะนี่นะฮะ ก็ เด็ดยอดเลยนะครับยอดอ่อนแบบนี้นะครับก็เด็ดยอดรับประทานได้เลยแล้วก็ กิ่งปลูกได้เลยนี่เห็นไหมฮะ สะดวกสบายนะครับอ่าท่านใดสนใจก็ แบบเนี้ยยอดแบบเนี้ยเวลาไปปักเนี่ยพุ่มเขาจะสวยเลยไม่ต้องเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรเลยนะฮะไม่ต้องเลี้ยงกิ่งเลี้ยงทรงเลย เนี่ย ปลูกในกระถางก็ได้อะไรก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะกิ่งเต็มเลย สวยเลยครับทรงเขาสวยเลยสวยแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยสวยราวๆเนี้ยเนี่ยสวย เนี่ยจะเป็นพุ่มแบบนี้เลย นะครับนี่นะฮะอ่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามเลยนะฮะอ่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้หรือใครอยากจะปลูกผักชายาเพื่อเด็ดยอดจำหน่าย เราก็มีเทคนิค นะครับบอกว่าทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้ยอดที่อวบกรอบเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอาไปลวกนะครับ ไปลวกแล้วก็ นำไปใช้แทนคะน้าได้เลยนี่นะฮะ กรอบหวานกว่าคะน้าครับเยอะเลยมีประโยชน์ด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ